สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนครับผม ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมมื้อนี้มีคูโบต้า36แรงเข้ามาใหม่หนึ่งรายการครับผม รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องในเบื้องก่อนครับผม เป็น L3608 SP ครับผมเป็นรุ่น special ครับ ระบบเดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์ครับผม เกียร์ใส่พวงมาลัยเกียร์เป็นเกียร์ synchro shuttle เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถครับผม ถือว่าของโตครับผม ระบบ four wheel ใส่งานปกติครับ เครื่องเดิมๆครับ เครื่องบ่เกกบ่ไอน้ำบ่ดันครับผมยางหนางาม ยางหลัง กะพอได้อยู่ครับดอกประมาณ 50%ยางหนาประมาณ 80%ครับผมโตรถสีสันเดิมๆครับผม รถตามสภาพครับผมรถบ้านก็สิประมาณนี้ครับผม สีสันก็สิบ่ค่อยงามปานใดครับ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมครับผม เครื่องดีอยู่ ช่วงล่างแห้งนะครับผม ช่วงล่างแห้งๆครับผม ก็มีสีสันบ่งามครับผม บางโคนฝั่งขวามีผุนะครับผม หลังคาเดิมครับมีแตกเล็กหน่อยครับ ถ่ายบ่มีซึมครับผม ยางเป็นยางบริดจสโตนครับผม บ่มีห้อย แตกแก้มเด้อครับผมบ่มีห้อยฝาครับ ปี56อุปกรณ์ด้านหน้าครับผมผานหลังเป็นผาน หกครับผมตาสั่งเฮฟวี่พลัสครับผมโอ้งามใบงามครับใบงามสู่ใบครับผม เหล็กไม่ขาดนะครับผมขาดอยู่400ชั่วโมงครับ ขาดอยู่400เครื่องเกียร์ดีครับผมระบบโฟร์วิวดีครับผม ไฮดรอลิกดี สภาพพร้อมใช้งานครับผม ราคา เบาๆครับคันนี้295,000 บาทครับผม295,000 บาทครับผม ราคานี่สภาพนี้เลยครับผมก่อนเก็บงานก่อนเก็บรายละเอียดครับผม พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผม 0816004753 0816004753 ครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ295,000 บาทครับผม 295,000 บาทรถปี58เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผมฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งรายการครับผมสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามแวะเข้ามาเบิ่งได้ครับผมอยู่ร้านมีหลายคันหลายรายการด้วยครับผมยันมา39 49ก็มีคันคุณกะ36คือกัน40แรงครับผมมีหลายรายการครับผม มาบ่ฮอดมาบ่ถึงก็โทรมาครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมขอให้เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ